โอ้ยทัน โอ้ยแล้วความ ปลาก็หูจักควบเนาะพี่บ้าเนี่ยแต่กระได และ ทั้งผิดเอ๊ะใช่มาถ่ายทางนี้มันย้อนแสงตรงนั้นอ่ะ จริงๆมันย้อนแสงเลยใช่ไหม ลูกพี่ยังนั่งไม่ได้แข็งแรงเลย ไหนนะออ
temu จ๋า temu temu ครับ
temu ครับ temu ทางนี้ลูก
temu พี่เหล่ ว้าว
เอ๊ะ เดี๋ยวว่า